สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 9 มิถุนายน 2568 นะคะสำหรับในวันนี้นะคะต้องบอกว่าแอดจะลงแนวทางให้ทั้งหมด 2 EP เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็น EP ที่ 14 และ 15 นั่นเองนะ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 14 ของงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมไม่ใช่สิ 16 มิถุนายน 2568 นะคะ แนวทางก็จะมีตามรายชื่อที่ขึ้นไว้นี้เลยนะก็จะมีแนวทางของมิสเตอร์บอลนะคะ แนวทางของบ้านไผ่เมืองพลรวมถึงฉบับคมประทุมทองด้วยนะ แนวทางของคนไทบ้าน แนวทางของใบดำแนวทางของแอดกลมเกตนุติเพิ่มเติมมาหลายฉบับเหมือนกันเนาะแนวทางของ คนเมืองลิง แนวทางของเลขเด่นแอด หนุ่มขอนแก่นเพิ่มเติมมา 2 ฉบับนะคะ แนวทางของนางฟ้าราศีมังกรซึ่งเป็นแนวทางล่างเนาะแล้วก็ ปิดท้ายที่เลขดับ 10 หน่วยบนแอดมุกนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลย มาเริ่มที่แนวทางของมิสเตอร์บอลน้องที่แล้วนั้นต้องบอกว่าแอดลงให้อยู่นะ แต่ว่าหลุดไปไม่เข้านะคะ ในงวดนี้นะคะมิสเตอร์บอลให้มาแนวทางวิ่งที่ 6 นะ ให้ชุด3ตัวมาเน้นที่ 516 และ 565 นะคะ และ 5 ชุด 2 ตัวมานะคะ เน้นที่ 16 และ 65 เนาะ เน้นสุดที่ 16 นั่นเองนะคะ งวดนี้นะมาลุ้นกันนะคะว่ามิสเตอร์บอลจะเข้าหรือเปล่า ท่านที่รอและตามเจ้านี้อยู่ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะงวดนี้จะแก้มือได้ไหมลุ้นกันนะมิสเตอร์บอลนะคะ ต่อไปนะเรามาดูแนวทางของท่านไหน บ้านไผ่เมืองพลรวมถึงฉบับคมประทุมทองด้วยอ่ะฉบับนี้เป็นฉบับบ้านไผ่เมืองพลเนาะสำหรับผู้ที่ร้านเข้าแนวทางที่เป็นเลขเด่น 3 และ 5 ใช่ไหมคะโดยที่ 3 นั้นเข้าที่หลักร้อยบนเนาะแล้วก็เลข 5 นั้นเข้าที่หลัก 10 บนนั่นเอง ในงวดนี้ให้มานะคะ บ้านไผ่เมืองพลเลขเด่นที่ 4 5 6 นะคะ 4 5 6 เนาะและ 5 ชุด 2 ตัวมาเน้นที่ 4 6 4 7 4 9 6 5 6 8 แล้วก็ 69 นะคะ ถ้าใครมั่นใจว่า 4 5 หรือ 6 จะมาเนี่ยก็วิ่งรูดเลยก็ได้เนาะเพราะว่าเจ้านี้เนี่ยชอบเข้าในทางเลขเด่นเลขวิ่งเนาะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางฉบับที่ 2 จะเป็นฉบับคมประทุมทองนะคะ สำหรับที่แล้วนะคะ เจ้านี้เข้าที่เลขเด่น2และได้ 2 5 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ โดยที่ 2 นั้นนะคะเข้าที่หลักหน่วยบนเนาะ แล้วก็หลัก 10 ล่างนั่นเองสำหรับในงวดนี้นะคะให้มาแนวทาง ฉบับคมประทุมทองนะคะ เด่นที่ 5 กับ 2 นะคะ โดยให้ 2 ตัวมาเน้นที่ 50 54 56 57 58 แล้วก็ 59 นะคะ ใครที่ตามแนวทางของบ้านไผ่บางพลที่เป็นฉบับคมประทุมทองนี้อยู่นะคะแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แคปหน้าจอไปนะ ในช่วงนี้นะคะยังไม่ได้เห็นแนวทางที่เป็นฉบับแบบเขียนที่เป็นชุด 2 ตัวนะคะ ท่านใดที่เห็นฉบับนั้นนะคะ ต้องบอกว่าไม่ได้ลงให้เนาะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าแอดก็ตามแนวทางของท่านนี้อยู่ค่อนข้างที่จะ ยาวนานเหมือนกันนะคะ สำหรับงวดที่แล้วนั้นนะคะ ต้องบอกว่า3ตัวที่ให้ไปนะคะ ก็คือเข้าใช่ไหม ก็ในงวดนี้จะมี3ตัวไหม ก็รอดูนะคะ ถ้าได้มาเนี่ยแอดก็จัดลงให้นะสำหรับบ้านไผ่เมืองพลชุด3ตัวนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของ ท่านไหนนี่ แนวทางของ คนไทยบ้านนะคะสำหรับในงวดที่แล้วนั้นเข้าที่52 2ตัวบนตรงๆนะคะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางชุด3ตัวและ2ตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี3 6 3 6 3 3 8 2 7 2 6 2 8 3 7 แล้วก็87นะคะ งวดนี้นะมาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ คนไทยบ้านนี้นะ เจ้านี้ได้มาแบ่งปันเป็นบางงวดนะคะ บางงวดก็ไม่ได้ข้อมูลมา ต่อไปนะก็จะเป็นแนวทางของใบดำนะคะสำหรับใบดำงวดที่แล้วนั้นไม่เข้านะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางเลขเด่นที่6กับ0นะ ให้ชุด2ตัวและ3ตัวมาก็จะมี61 03 306 แล้วก็061 มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะ เจ้านี้เนี่ยชอบเข้าเลขเด่นนะคะ เด่นงวดนี้คือ6กับ0นะมาดูกันนะคะว่า6หรือว่า0จะมาหรือจะมาทั้ง2ลุ้นกันนะคะ ใบดำนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของเลขกำลังวันแล้วก็10หน่วยบนของแอดหนุ่มขอนแก่นเพิ่มเติมมา2ฉบับนะ ฉบับแรกฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเลขกำลังวันจันทร์สูตรใหม่นะคะย้ำนะคะว่าเป็นสูตรใหม่นะให้มาในงวดนี้คือ50แล้วก็9นะคะจะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันเนาะแล้วก็ฉบับที่2ฝั่งขวามือก็จะเป็นแนวทางที่เป็นเลขเด่น10หน่วยบนปรับสูตรใหม่เหมือนกันนะคะให้มาคือ8901นะคะมาดูกันนะคะว่าสูตรใหม่ทั้ง2ฉบับเนี่ยจะเข้าหรือเปล่านะคะสำหรับทางของแอดหนุ่มขอนแก่นนี้นะคะ ต่อไปนะก็จะเป็นแนวทางของคนเมืองลิงนะสำหรับทางของคนเมืองลิงมีท่านหนึ่งนะคะได้ขอมาแอดได้มีมาแบ่งปันอยู่2ฉบับฝั่งซ้ายมือนะคะก็จะเป็นฉบับที่เป็นงบน้อยนะคะเลขเด่นคือ7กับ8นะ7กับ8นะคะมั่นใจว่า7กับ8มาเนี่ยก็ ลองดูนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าเนาะแล้วก็ฉบับที่2ฝั่งขวามือก็จะเป็น ชุดที่เป็นเลขเด่นอีกฉบับหนึ่งนะคะแล้วก็2ตัว3ตัวให้มาด้วยนะคะเด่นงวดนี้คือ5กับ6เนาะแล้วก็ให้2ตัว3ตัวมาก็จะมี6 5 6 8 8 7 6 2 6 8 6 6 2 8 แล้วก็5 8 6นะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้ามาสำหรับคนเมืองลิงนะมีท่านหนึ่งนะคะได้ขอมาสำหรับงวดที่แล้วนะคะแต่ว่าลงให้งวดนี้ <laughs> จะทันไหมหรือเขานั่งงวดอ่ะก็มาดูกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าคนเมืองลิงนะ มาที่แนวทางของ แอดกลมเกตนุติเจ้านี้เพิ่มเติมมาหลายฉบับเหมือนกันนะคะ น่าจะประมาณ5 6 7 ฉบับประมาณนี้นะคะ <laughs> เท่าที่อาจจำได้เนาะ ฉบับแรกฝั่งซ้ายมือนี้นะคะนี่ฝั่งซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางที่เป็นเลขเด่นหลัก 10 หน่วยบนที่มี 10 ตัวให้มาคือ 5 7 9 1 นะคะ ต่อมาฉบับที่2นะคะนี่ฉบับนี้เป็นแนวทางเลขเด่น 10 หน่วยบน ที่มี 3 ตัวนะคะ ให้มาคือ 802 นะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะ ต่อมาค่ะแนวทาง ฉบับที่3นี้นะคะก็จะเป็นแนวทางที่เป็นชุดโสตบนทั้งตรงทั้งโต๊ดนะคะ ต้องออกงวดที่แล้วนั้น เข้าคู่โต๊ดบน 32 ใช่ไหมคะ สำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มาเนาะก็ให้มาให้แคปหน้าจอไปนะแอดจะไม่ได้อ่านให้ฟังนะเพราะตัวเลขค่อนข้างจะเยอะนะคะ งวดนี้มาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะในทางของแอดกลมกับนติ ซึ่งเป็นชุด 2 ตัวบนทั้งตรงทั้งโต๊ดนี้นะคะ แคปหรือยังคะต่อมาค่ะฉบับที่อันนี้ฉบับที่3แล้วเนาะฉบับที่4ฉบับนี้นะคะก็จะเป็นทางที่เป็น ชุด3ตัวบนทั้งตรงทั้งโต๊ดนะคะใน รูปภาพนี้นะคะก็แคปหน้าจอกันไปนะ แคปไปนะคะมาดูกันว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะ อันนี้คือฉบับที่4แล้วใช่ไหมต่อมาค่ะฉบับที่5นะคะฉบับที่5นี้ก็จะเป็นแนวทางล่างเดินดีฉบับสีเขียวเนาะสำหรับงวดที่แล้วเข้าเนาะลืมวงกลมไว้นะคะนี่ เข้าที่เลข0นะคะโดยที่0นั้นนะคะเข้าที่หลัก หน่วยล่างนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะให้มานะล่างเดินดีกลมปกตินะคะก็คือ9023นะคะ9023นั่นเองนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางฉบับที่5เนาะฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางอันนี้คือฉบับที่6ไหม ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่น10หน่วยล่างคู่คี่นะอันนี้คือเพิ่มเติมมานะคะให้มาก็จะมี9135นะคะ9135ฉบับนี้นะคะงวดนี้ลงงวดแรกนะคะ เพิ่มเติมมางวดนี้มาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่า9135 10หน่วยล่างคู่คี่นั่นเองนะอันนี้คือฉบับที่5หรือยัง <laughs> 5หรือ6เนี่ยดูแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะอันนี้ฉบับที่6แล้วเนาะ <laughs> ต่อมาค่ะฉบับที่7นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขเด่น10หน่วยล่างนะคะให้มาในงวดนี้คือ7803นะคะ7803นั่นเองนะ หมดแล้ว <laughs> ทั้งหมด7ฉบับนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ นางฟ้าราศีมังกรซึ่งเป็นแนวทางล่างสูตรใหม่นะคะให้มาก็จะมี 4884 5885เนาะสำหรับในงวดนี้ต้องบอกว่า5885และ0550แอดว่าต้องดังมากๆ <laughs> เหมือนงวดที่แล้วแน่เลยเนาะ เรามาดูกันนะคะว่า 5885 จะมาล่างไหม นะคะ แต่ว่าแอดเชียร์คือ 0550 คือแอดชอบนะคะ เท่านั้นเองนะ แต่ว่า งวดนี้แอดก็ยังตาม 998 อยู่เหมือนเดิมนะคะ งวดนี้จะตามเป็นงวดสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเป็นเลขฝันนั่นเองนะคะ ถ้าไม่เข้าก็คือไม่ตามแล้วเนาะ <laughs> ต่อไปนะก็จะเป็นแนวทางของเลขดับหรือปิดท้ายที่เลขดับของแอดมุกนะคะ ซึ่ง ก็จะเป็นเลขดับ 10 หน่วยบนนะคะงวดที่แล้วนั้นผ่านไหม ผ่านหมดเลยใช่ไหมคะ สำหรับในงวดนี้ให้มาให้แคปหน้าจอไปนะแอดจะไม่ได้อ่านได้ฟังนะคะ แคปไปนะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่าสำหรับเลขดับ 10 หน่วยบนของแอดมุกนี้นะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะก็เป็น EP ที่14 ของงวดประจำวันที่เท่าไหร่นะ 16 ของงวดประจำวันที่ <laughs> อ่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 14 ของงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะพูดถูกแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ ท่านใดนะคะที่ดูแล้วชอบแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าแนวทางไหนได้มาเพิ่มเติมแนวทางใหม่แนวทางเก่านะคะ หรือว่าแนวทาง ที่แอดชอบเนี่ยแอดก็จะแบ่งปันกันนะคะสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ